สวัสดีวันนี้ท้องฟ้าสวยท้องทะเลใส มาพร้อมกับพลังลมกับผืนทรายสุดมหัศจรรย์กับที่นี่แหล่งมรดกธรณีเนินทรายงามหนึ่งในสยามที่อ่าวบางเบิดอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรกันค่ะ หลายคนยังไม่รู้จักแหล่งมรดกธรณีขออธิบายสั้นๆแบบนี้นะคะธรรมชาติได้สร้างสรรค์แหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามขึ้นมากรมทรัพยากรธรณีก็ได้เข้าไปสร้างข้อมูลเชิงวิชาการโดยแบ่งประเภทของแหล่งธรณีวิทยาออกเป็น7ประเภทถ้าแหล่งธรณีวิทยาผ่านเกณฑ์ที่กำหนดได้ก็จะถือว่าเป็นแหล่งมรดกธรณีที่มีคุณค่าเชิงวิชาการซึ่งจะช่วยเพิ่มมูลค่าความน่าสนใจให้กับแหล่งท่องเที่ยวและถือเป็นการสร้างผลิตภัณฑ์สินค้าการท่องเที่ยวแบรนด์ใหม่ลงสู่วงการท่องเที่ยวกันค่ะ ส่วนวันนี้จะพาไปเที่ยวชมแหล่งธรณีวิทยาประเภทธรณีสันฐานชายฝั่งทะเลกันค่ะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวแหล่งมรดกธรณีเนินทรายงามหนึ่งในสยามอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร หลายคนอาจยังไม่รู้เนินทรายเกิดได้อย่างไรคำตอบเดียวเลยนะคะเกิดจากคลื่นลมค่ะลมเป็นตัวหอบทรายเข้ามาและสะสมเป็นเนินทรายที่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณที่แตกต่างกันประมาณ 5-30 เมตรและยาวกว่า 10 กิโลเมตรซึ่งยาวและสูงที่สุดในประเทศไทยแล้วคุณผู้ชมลองคิดตามสิคะว่าจะใช้ระยะเวลาสักกี่ปีถึงจะได้ทรายที่สูงและยาวขนาดนี้กันคะ นักธรณีวิทยามีคำตอบค่ะแหล่งมรดกธรณีเนินทรายงามหนึ่งในสยามที่เห็นกว่าจะได้เนินทรายกองใหญ่ขนาดนี้นักธรณีบอกว่าต้องใช้เวลาสะสมนานประมาณ 18,000 ปีจนถึงปัจจุบันกว่าที่พลังงานลมจะหอบทรายมาสะสมได้ขนาดนั้นลองคิดดูสิว่าระยะเวลาการทำลายโดยมนุษย์ที่ไม่ทราบคุณค่าของแหล่งนั้นจะมีผลเสียอย่างไรนี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่กรมทรัพยากรธรณีจะต้องให้องค์ความรู้ที่ถูกต้องผ่านโครงการจัดทำแหล่งมรดกธรณีสู่ชุมชนนั่นเองค่ะ
แหล่งเนินทรายงามนะคะก็เป็นแหล่งมรดกธรณีประเภทธรณีสันฐานชายฝั่งนะคะก็คือเกิดจากการสะสมตัวโดยการกระทำของลมนะคะมากกว่าการกระทำของน้ำค่ะก็คือลมเนี่ยพัดพาตะกอนทรายนะคะมาสะสมตัวเป็นเนินทรายชายฝั่งทะเลค่ะซึ่งเนินทรายงามเนี่ยมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 30 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะคะซึ่งเป็นเนินทรายชายฝั่งทะเลที่สูงที่สุดในประเทศไทยค่ะ ตัวเนินทรายนะคะจะถูกแบ่งออกเป็น 3 โซนค่ะคือโซนด้านหลังโซนเนินทรายส่วนนอกแล้วก็โซนเนินทรายที่กำลังก่อตัวค่ะ ส่วนที่ใช้เป็นที่ท่องเที่ยวนะคะก็คือโซนเนินทรายส่วนนอกค่ะก็คือมีการบริหารจัดการดูแลนะคะโดยองค์การบริหารส่วนตำบลปากคลองค่ะก็คือมีการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำที่จอดรถหรือว่าร้านอาหารนะคะตัวเนินทรายเนี่ยก็คือมีการสร้างบันไดนะคะขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของเนินทรายสามารถมองเห็นวิวทะเลเนี่ยได้360 องศาเลยค่ะแล้วก็มีบันไดนะคะสร้างไปจนถึงหน้าหาดบางเบิดเลยค่ะส่วนวิธีการอนุรักษ์ของเนินทรายงามนะคะก็คือไม่สร้างสิ่งกีดขวางทางลมค่ะไม่เข้าไปสร้างพื้นที่อาศัยหรือว่าไม่เข้าไปทำการเกษตรในพื้นที่เนินทรายงามนะคะก็คือปล่อยให้เนินทรายเนี่ยมีการเติบโตแล้วก็สะสมตะกอนต่อไปแล้วก็มีการเติบโตของสังคมพืชบนเนินทรายค่ะซึ่งตัวสังคมพืชบนเนินทรายเนี่ยก็เป็นตัวสำคัญในการช่วยดักจับตะกอนนะคะทำให้ตัวเนินทรายสามารถสูงขึ้นไปได้ในอนาคตค่ะ
งานที่เราทำอยู่ปัจจุบันนี้ของกองธรณีวิทยาและกรมทรัพยากรธรณี เราก็ได้เอาข้อมูลพื้นฐานที่เรามีอยู่เยอะแยะแล้วเกี่ยวกับด้านแหล่งธรณีวิทยานะคะ หรือเราที่เราเรียกว่า Geosite เนี่ยค่ะมาประยุกต์ใช้พัฒนาว่าแหล่งธรณีวิทยาที่มีความสวยงามต่างๆนั้นน่ะสามารถทำประโยชน์หรือมีคุณค่าอะไรบ้าง มีการเชื่อมโยงกับข้อมูลด้านใดบ้าง ก็จะทำให้เกิดคุณค่าของแหล่งธรณีวิทยานั้น ก็ยกระดับแหล่งธรณีวิทยาให้เป็นแหล่งมรดกธรณี ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะกรมทรัพยากรธรณีเนี่ยพยายามผลักดันและขับเคลื่อนให้งานทางด้านธรณีวิทยา วิชาการธรณีวิทยาสามารถมาเชื่อมโยงกับชุมชน และก็วิถีชุมชน แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนได้ อันนี้คือประโยชน์อย่างหนึ่งของแหล่งมรดกธรณีนะคะ หรือที่เราเรียกว่า Geo Heritage
แหล่งมรดกธรณีเนินทรายงามหนึ่งในสยามจังหวัดชุมพร ส่งต่อเรื่องราวดีๆ เพิ่มมูลค่าแหล่งท่องเที่ยว ส่งเสริมเศรษฐกิจ ควบคู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน